ลูกหลานนับถือศรัทธาเราเลย
เลขต้นข่อย
นิดหลายลูกหลานก็สิจ้างมาให้ดูคือเก่าเลยเนาะพี่น้อย
แต่มันถูกไปเนาะ
ให้แต่ถูก
404
เนี่ยนะลูกละ
404
เดี๋ยวไปซื้อก็มาดูเราก็เห็น42 ที่นี่ที่ฉันพัดอร่อยซื้อได้50 บาทเออ
แต่ว่าถ้ามันมืดๆอย่างนี้มันมองเป็นเหมือน 408เด้ เลข8มันล่างๆเป็น8ก็ได้เป็นมันแต่ว่ามัน404นะเปิดให้แต่เลข404
โอ้ยเขาให้ตัวเดียวนะเอาตัวเดียวจะเอาอะไรตัวเลยเถอะ
40 เชื่อพี่นี่งวดก่อนก็คือกัน งวดนั้นน่ะเพิ่นให้ไม่ชัด คือเพิ่นให้แค่สองตัวนะชิน
404นะครับ404
เพิ่นให้แค่สองตัว
404
เพิ่นให้ซ้ำนี้เลย คันวันนี้เพิ่นไปหาอีกไปเขาฝันให้ลูกหลานเห็นอีกลูกหลานที่ซื้อร้อยคูณร้อยเลย
ถูกเจ้าที่เจ้าทาง
วันหลังเลขออกแต่ออกลูกหลานใช้หาหนังมาให้ใช้ให้เลยเลย
เลขต้นข่อยโบราณ 404นะครับท่านผู้ชม
คนดูคลิปกูดีอยู่เลยเนาะมึงเลย
อืม
คนดู300-400 300เกือบ300
ง่ามหมายเลข404
งาม
ให้เขาไปแรงแต่วันแรกปล่อย 40เนาะ
งามงาม งามอยู่
40
คนกันอยู่
ดอกชิน
4004นะครับ เอา นะครับเลขต้นข่อยนะครับตัวเลขที่ได้นะครับมืดนิดนึงนะครับ404
โอ้